สวัสดีครับผม Hnum thongdang แรงแรเดือนครับ วันนี้มารายงาน บรรยากาศกันลาวพี่น้องเออ Hnum thongdang กำลังขับรถอยู่ทางกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีเข้าเมืองครับผม ตอนนี้ฝนตกระดับ หนึ่งสองสามเลยมีตั้งหนึ่งสองสามยังไม่เร่งแต่ได้พี่น้องยับเร่งครับเออ นี่แหละครับผม วันนี้ก็พาคนมาตกอยู่ เต กาญจนดิษฐ์ตรงนี้ บนต้นไส้ สี่ศูนย์หนึ่ง ถ้าจะไม่ผิด เรียกแต่ว่าเรียกแต่ว่าตกเตเราเทินสี่บอดพี่น้อง ตกอยู่เต เต้วหนอปอกวันพี่น้อง ระดับอาเลยเล่ต่างกันเกือบไม่เห็น นี่แหละครับผม เดี๋ยวไอ้ใต้ข้างหน้าเลยครับผมครับวันนี้วันที่สามสิบ เมษายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ถนนสายสี่ศูนย์หนึ่ง กาญจนดิษฐ์ อ่า ไปถึงอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ก็ฝนตกกันแล้วแล้วพี่น้องเออ นี่ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางเข้าอำเภอเมือง นั่นแหละพี่น้อง ซึ่งที่นี่ก็ขับรถกันยางระมัดระวัง เมื่อนมตกแดงขับรถ ซี่คนซี่โควินเราก็ใส่วินเร็วไปเลยพี่น้องเออก็เรียกว่าวินเร็วหรือครับเขื่อนซี่รอแบบเร็ว มันจะช่วยให้ มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นพี่น้อง ถ้าเราเก้ไปชวนน้ำมันจะไม่ทำให้เรา ราดน้ำเลยพี่น้อง เราว่ามันช่วยกันดังซี่รอ นี่แหละครับผม คนกำลังตกหนักเลยตอนนี้ ต้องเปิดไฟหน้าช่วยกันแล้ว โอ้ยเริ่มแล่ทางไม่เห็นเลยพี่น้อง ตรงนี้จะอยู่ เขาเรียกว่าต่างล่วงเลยพี่น้อง ต่างล่วงกาญจนดิษฐ์ตรงนี้
อ๋อมือ
ตกเรงมาระดับมา เห็นไหมพี่น้องนุ่มตรงนี้พาคนมาตกกัน ที่ตรงนี้แล้วลาว ก้าวมาถึงพลกินก้าวมาถึงบ้านดอนก้าวมาถึงกานดิษแล้วพี่น้อง พื้นที่ไหนเทวาคนยังไม่ตกการรอสักนิดนะพี่น้องนะใจเย็นๆใจร่มๆที่มีก้อนนี้กันไล่กันไปเรื่อยๆ โอเคครับรถก่อนครับผม